ถ่ายว่าครั้งหนึ่งเราเคยมากินข้าว บน ผาตากฟาง
อืม
ค่อยๆกินแล้วกันวันนี้เรา
ชมบรรยากาศไปเรื่อย
อยู่ทั้งวัน
<laughs> น้ำเป็นหมูทอด
อืม อืม
อืม ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
อืม ก็รู้ไหม
จากกันยาวไว้เถา น้ำท่วมอ๋อน้ำก่อ
อืม
กันยาวไว้เดี๋ยวพอสอสิ
ไม่เป๋าแต่ที่มันทำแบบที่จะย้ายกรุงเทพ
แต่ก็ น่าจะกันได้รออย่าง
สมัยพี่ทำงานแค่
ทำงานเนาะ
อืม ใจครูเดือนฮะครูพัชรามนเหรอ เตรียมกับโครงการข้าวเหลือโยมู ช่วย คนน้ำท่วมหยอก แล้วมูเลี้ยงข้าวนะฮะมูจอยตัวเก๋จะใช้มูเหลืองเราเนี่ย
เดี๋ยวมาเที่ยวเดี๋ยว
แล้วเตรียมของที่จะไปเลี้ยงอาหารเราจากเนี่ยว่าน้ำท่วมน่ะ
อืม
แล้วมูจอยตัวเก๋จะใช้มูเหลืองเราเนี่ย
โครงการก็เลยยกเลิกไป
แล้วจะแกงเทศ
อืม จาน ตัวละ15ตัวร้ายเหรอ
小的ก็อยู่นี่ที่มา
เดี๋ยวไป
แต่ถ้าทาใจอ่ะ เนี่ยไอ้พี่สายเนี่ยไปยัง
เดี๋ยว
เนี่ยหมอเนี่ยหน้าร้านเนี่ยจันทนีเหรอเนี่ยอ๋อก็เก๋หมูหอเนี่ยแก
ไม่ยอมเดี๋ยว ใจเบ้าอ่ะ
อืม
นอกลงจานเอาจานเนาะ
น่าจะมาหมอนะ
Xes xes yom. Thaum ntawd koj twb ua khu los, thaum น้ำท่วม lawm.
อยู่มหาวี
ท้องฟ้าเปิดแล้ว
เริ่มเห็นละ
Muaj สัญญาณ cov no koj lub.
จริงๆ หนังเท่หน่อยอ่ะ ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เหรอ
Au, neb muab nws mam los? Puas muab mam nyob?
หมักฮะ หมักหมูกระเทียม Pom dev zus dev zus zus.
ใช้เวลา 2 ชั่วโมง เป๊ะเลยเนาะ
อันนี้เดินชมนกชมไม้เนี่ย
Tsis deb hais yom.
เออ เจียตั้งใจเดินอย่างเดียว หาจนเฉยติดปูลูฮะ หาจนใช้อุใช้หน่อยฮะ
อ๋อ จ้ะ
โอเค ใช่เหรอ
Lawv lub zos mab daum nyob lawm thas loo mas yog nab tshum ntawm lub zos nó ploom ploom nó.
ห้วยโปร่ง
Pom tub lias แคมป์สน
Cov teb ua ci nplas tim ntshe cov ntawm ห้วยโปร่ง ua lawm yom, ห้วยโปร่งบน yom, เพราะว่าล่างอยู่ข้างล่าง
Nyob เคย ua teb na lawv lub zos Doo Loos, qhauj kawg hauv lawv zos.
Tim qhov niag uas koj puas pom qhov uas lub txoj niag kev dawb lias los,
lawv lub zos Doo Loos yom.
Ntawd thaum ub cas Koob Kiam lawv yuav qhov ntawd cia.
Ob lub xub ntawd.
Qhov niag dawb dawb ntawd xwb. Ces uas kuv niag phij xav hab yawm yij niag mus ua ntawd. Ces kuv mej pheej kom mus npab niag ua teb ne ces kuv twb mus mus txog ntawd.
Cov pom tseeb ua luaj los.
Thaum ntawd mas tsis tau muaj ob qho dawb dawb ntawd na.
Ntawd lawv ua tsis hauv.
Tsis paub.
Zoo cov pham xas las no.
Xyov tias ntev ntev twb tsis thaum peb nyob tsis muaj ne. Noj cov dawb dawb mos mos no has mas. Thaum pov lub lawv lub hau no hab qab mas kawg. Xiaj.
Tsis muaj xas nyas los koj lub.
Muaj.
Thaum <clears throat> น้ำท่วม น้ำก้อน lawm, nws twb muaj xas nyas twv na. Koj puas kheev hnov?
Lawv tuaj li cas twb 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 no los?
Muaj ib tug mos lwj nkag pais hauv lawv yos nab koj,
los
วิ่งจากในป่าเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวมันถอดหน่อ มันตัวหน่อ เขาดันเข้าช่วงนู้น
Kuv twb hnov lawv tham tham ko mas.
Lub los tias lawv na lawv muab tua noj na, tom qab no na. Xa nws
Ntawd ces ceeb zav ces tav tas yom.
Kuv ces
lawv tias hmo ntawd mas nag los hlob no puas yog?
Hmo ntawd yog hmo ua rau peb tug nab taum xav nti xum phas hab sub a.
Los
koj nco lawv nab taum xav nti xum muab kom xuv nkaus ni. Nco lawv thaum xuv a. Ha, koj nco tsis lawv hab os.
Kuv twb tsis kheev tuaj li.
เมื่อก่อนที่สูงกว่านี้นะ ตอนนี้พังหมดอ่ะ
Poob saum tag los mus na puas yog?
เมื่อก่อนอ่ะ เขาจ้างมันสูงกว่านี้อีก มันพังหมดอ่ะ
Qhov ya tas puas yog?
Kuv ces yuav hais tias koj tias ถ้าน้ำท่วมนั้นก็แสดงว่า pem tej no ne น้ำมันจะขนาดไหน Pem peb lub hauv pem no, เพราะ pem no เป็นเหวนั้นก็ hauv nyob no เป็นเหวนั้นก็น้ำชุนหมดอ่ะ
Thiab lub sij hawm tau ua li ntawd ua qhov twg los luam ces mus nrad ne. Muab มันเป็นเนี้ย ก็เหมือนที่น้ำตกสันติสุขอะ qhov ntawd pem hauv มีเป็นร้อยๆ สาย yom ntawd dej yom. Los luam kiag rau nram uas nab taum, ces muaj ib ce mus kiag tom no nab taum nyob ntawd yom.
ดีนะใส่แว่นมา
เขาก็ให้เยอะจากแมงไม่น่าเบื่อ แมงหลีแมง
ถ้ามันใส่แว่นมานี่เดินมาปัดมาเดินไปปัดไปนี่
รำคาญอ่ะ
อืม
อืม ไม่ใช่ก็อยู่ไปหลงสักให้ถือเจเลยอ่ะ
อืม
พอจะผ่านไปละด่านได้
น้ำมากูไปทำเบอร์จะกูเจ้าหมดตัว
อืม 那么讲到别人和แข่งเสร็จน่ะ
เอาเรา
แข่งตอนนอเจ มอบกันรางวัลตอนนอหรือเจ กลับบ้าน
chẳng sao cho nữa
ประเภทคู่เนี่ย
อี หลังแบ่งอีกครึ่งครึ่งหน่อยครึ่งเวลาอย่าง
หรือว่า5 ทีมเนี่ย
ทั้งหมด5 ทีมเหรอ
อืม จังหวัดหนึ่งส่งได้แค่ทีมเดียวเนี่ย
อืม
โอ้นโมเป็นโมเจทีมวะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าทีม พอดีจังหวัดพิษณุโลกจึงส่งทีมเหรอ
อืม เจียกีฬาป๊อปปูล่าอ่ะ
หนูเจียววเจียตาชินอยรู้จะทำกีฬาตัวนอนนี้ได้เปรียบตรงที่เป็นตัวแทน เร็วกว่า
จังหวัดเลยใช่ไหม
อืม งั้นได้เดี๋ยว จังหวัดอื่นนะอยู่ๆได้เป็นตัวแทนนี่อยากไปโรงเรียนแล้วนะเขาต้องคัดระดับจังหวัดก่อนนะ
อ๋อ
อย่างฟุตซอล แล้วก็อยู่จุดส่งทีมได้เลยต่อเพชรบูรณ์โน่ยชนะทีมเพชรบูรณ์ตาเด็กก็มาโม่กัน เป็นตัวแทนโมแข่งขันเนาะ ถ้าเล่นฟุตบอลเหมือนที่พี่ทำอ่ะ ถ้าเล่นกบัดดี้อยากจันทภัยทำดี แค่ส่งชื่อไปก็เป็นตัวแทนจังหวัดเลยนะ
อืม
ถ้าฟุตซอลเจแล้วทีมจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะก็เนาะ แต่ที่รายการนั้น twb tsis muaj งบประมาณ ne.
อ้าว เหรอ
งบประมาณ tsawg tshaj 200.
Li cas no?
Ib leeg 200. Es kuv thiaj li khiav npawg จากโรงเรียน เบิกค่าน้ำมัน rau รถโรงเรียน 2,000 Ces muab peb cov เบี้ยเลี้ยง tas nrho รวมกัน เนี่ย 2,000 กว่านิดๆ Ces txog nrad ces ให้ไปนอนวัด no ces kuv thiaj li ไปใช้โรงแรม pw na, โรงแรมมันถูกไง ห้องละ 400 เอง Kuv thiaj tshaj peb ห้อง rau peb pw เงินส่วนตัวนะ
Yog nej pais nag hmo los nej twb pais วันศุกร์ los?
เดินทางเช้าวันศุกร์
Yog yus pais ตอนเช้าๆ วันเสาร์ no ไปแข่งกีฬา กันเหรอ ช้าเท่า เหรอ เริ่มเปิดแล้ว สูงขึ้นแล้ว
ใช่ เห็นแล้ว แล้วเราปอดเทนต่อ อากาศตรงนั้นอยู่ที่ช่วยหิวน้ำเนี่ย ถ้าเป็นไอ้หน้านั้น โอ้โห ว้าว ชัดมาก ชัดมาก Nplog lub hnav loj loj no pib coj mus xais, xais cov ntav yom.
เอา เขาดินหน่อเนาะเจ้า
Tau อิ่มละ Muaj cua ntawd ทัศนวิสัย pw zoo mus.
เรื่องก็จัว
Qhov tawm tsis tshua.
มีสัญญาณแล้ว
แม่ สัญญาณ tsis tshua zoo. สัญญาณไม่ดี Mas peb mus txog nram mab na.